อาต้องขอโทษนิพนธ์ด้วย เรื่องใหญ่พราว
ไม่เป็นไรหรอกครับอาแสงไม่จำเป็นต้องขอโทษผมเลย ผมรู้สึกดีใจด้วยซ้ำนะครับที่น้องพาวยอมพูดกับผมตรงๆไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตที่ฝืนใจให้น้องมาแต่งงานกับผม แล้วก็ ผมคงไม่มีโอกาสจะได้คุยกับคุณเดือนครับ ที่ผมมาวันนี้ ผมอยากจะขอคุณอาคบกับคุณเดือนครับ
แต่พ่อนิพนธ์ก็รู้ ว่ายายเดือนเคยแต่งงานมาแล้ว
ผมไม่รังเกียจเรื่องนั้นเลยครับ ไม่ว่าคุณเดือนจะเป็นยังไงผมยอมรับได้ครับ
แน่ใจนะ
ผมถามใจตัวเองมาสักพักแล้วนะครับ ว่าความรู้สึกที่ผมมีให้คุณเดือนมันคืออะไรกันแน่ แต่ตอนนี้ผมว่าผมเข้าใจแล้วครับ มันคือความรัก ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความเข้าใจ ผมรู้ตัวอีกทีนะครับ คุณเดือนก็เข้ามาอยู่ในหัวใจของผมแล้ว ผมรู้สึกสบายใจมีความสุข ทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณเดือน ผมวางใจและไว้ใจครับ อาแสงอาจจะมองผมเป็นคนหล่อแหละเรื่องความรัก เดี๋ยวก็น้องพาวเดี๋ยวก็คุณเดือน
มันไม่ใช่อย่างนั้น อาแค่ไม่อยากบังคับยายเดือน หรือว่าใครเรื่องนี้อีก เอาเป็นว่าพ่อนิพนธ์คงต้องไปถามยายเดือน ว่าคิดตรงกันหรือเปล่า
ขอบคุณนะครับอาแสง ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปหาคุณเดือนก่อนนะครับ คุณเดือนครับ
คุณนิพนธ์ คุยกับคุณพ่อเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
มีอะไรติดหน้าเดือนหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณเดือนว่า เอ่อว่า
ว่าอะไรคะ
ผมคุยกับอาแสงแล้วนะครับเรื่องขอคบกับคุณเดือน
ฮะ เมื่อกี้ คุณนิพนธ์พูดว่าอะไรนะคะ
ผมบอกว่า ผมคุยกับอาแสงแล้วนะครับเรื่องขอคบกับคุณเดือน แต่ผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วดีกว่า ผมไม่ขอดูใจคุณเดือนละ แต่ผมอยากให้คุณเดือนมาเป็นเจ้าสาวของผมเลย
นี่ คุณนิพนธ์ล้อเดือนเล่นใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้ล้อเล่นหรอกครับ คุณเดือนรังเกียจผมไหมครับ
แต่ว่าเดือน
คุณจะบอกว่าคุณเคยแต่งงานมาแล้วใช่ไหม ผมไม่สนใจหรอกนะครับ ผมสนแค่ตอนนี้ ผมมีความสุขที่ได้มอง ได้คุย ได้เจอกับคุณเดือน ผมว่าผมรู้จักคุณเดือนดีแล้วล่ะ งั้น เราแต่งงานกันนะครับ คุณเดือนตกลงไหมครับ งั้นผมขอตัวไปบอกอาแสงก่อนนะครับ
เอ่อ คุณนิพนธ์
เต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับ กลับมาทำไมล่ะครับ มันไม่จับแล้วหรือไง ได้เป็นคุณนายหรือเปล่า ในทองเส้นยาวเส้นใหญ่